ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะอยู่กับการรีวิวอะไหล่รถยนต์ คุณภาพระดับส่งนอกภายใต้แบรนด์ THAIYAMATO นะครับอะไหล่ที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับก็จะเป็น ปั๊มน้ำมันเครื่องของ THAIYAMATO ปั๊มน้ำมันเครื่องของ THAIYAMATO นี่ครับ ก็จะผลิตขึ้นในโรงงานในเมืองไทยที่ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบห้า นะครับก็จะเป็นโรงงานเดียวกับที่ผลิตอะไหล่ของ THAIYAMATO ที่ผมได้รีวิวเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับ ซึ่งปั๊มน้ำมันเครื่องของ THAIYAMATO เนี่ย เขาก็จะมีจำหน่ายทั้งในเมืองไทยและส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับเหมือนอะไหล่ชิ้นอื่นของ THAIYAMATO นะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องของ THAIYAMATO นี่ครับ เขาก็จะผลิตออกมารองรับรถยนต์ตั้งแต่รถกระบะ รถบรรทุกสี่ล้อรถหกล้อ รถสิบล้อแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับ
Yeah.
ซึ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่ครับอันนี้แค่บางส่วนนะครับ คือขนมาทั้งหมดไม่ไหวนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะขอใช้ ของ อี ซู หก ยู แซด วัน มาเป็นตัวบรรยายในวันนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของเสื้อโครงสร้างด้านนอกนะครับ เขาก็จะสร้างขึ้นด้วยอลูมิเนียมเกรดสูงที่ใช้สำหรับงานผลิตอะไหล่รถยนต์เพื่อให้ได้ความแข็งแรงทนทานรองรับความร้อนในองศาสูงๆแล้วก็ทนต่อแรงเสียดทานในจุดที่มีการเสียดสีเคลื่อนไหวถึงแม้เครื่องยนต์จะอยู่ในรอบสูง ซึ่งในส่วนของเฟืองนะครับ ในส่วนของฟันเฟืองปั่นน้ำมันเนี่ย เขาก็จะสร้างขึ้นด้วยเหล็กกล้าที่ผ่านการกลึงด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยก็จะผ่านการกลึงการปรับ balance ด้วยเครื่องจักรอุตสาหกรรมที่ได้มาตรฐานสากลที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งควบคุมงานโดยทีมวิศวกรผู้ที่มีความชำนาญนะครับแล้วก็จะผ่านการตรวจวัดความแข็งด้วยเครื่องตรวจวัดความแข็งที่ได้มาตรฐานสากลนะครับเพื่อให้ได้ค่าความแข็งตามค่ามาตรฐานที่เขากำหนดนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆเขาเนี่ยครับก็จะผ่านการตรวจสอบค่าความเพี้ยนต่างๆนะด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์เพื่อให้ชิ้นงานแต่ละชิ้นนั้น ออกมาได้เท่ากันทุกชิ้นนะครับ
ในส่วนเฟืองขับนี่คือสร้างขึ้นด้วยเหล็ก forging ที่เผาให้ได้อุณหภูมิพอเหมาะก่อนที่นำไปอัดขึ้นรูปด้วยเครื่องจักรอุตสาหกรรมที่ได้มาตรฐานและผ่านการกลึงด้วยเครื่องจักร ซี เอ็น ซี ที่ได้มาตรฐานสากลนะครับก็จะได้ชิ้นงานที่มีความแข็งแรงสูง ไม่สึกหรอหรือแตกหักง่ายๆนะครับ
งานเขาทุกชิ้นนะครับก็จะผลิตขึ้นด้วยเครื่องจักรที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งน็อตยึดในจุดเชื่อมต่อจุดต่างๆนี่นะครับ ก็จะเป็นน็อตไซส์มาตรฐานไซส์เดียวกับทางค่ายผู้ผลิตรถตามรถ standard รุ่นนั้นๆนะครับ ซึ่งในชิ้นส่วนของวาล์วแรงดันนี่ครับ ก็จะเป็นอะไรที่นำเข้าจากต่างประเทศมาประกอบร่วมนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นของฟูโซ่นะครับ ลูกนี้นะครับ พอดีลูกนี้วาล์วแรงดันมันอยู่ลึกนะครับ นี่นะครับวาล์วแรงดันในช่วงที่เกิดแรงดันในปั๊มน้ำเครื่องสูงเกินไป วาล์วนี้ก็จะคลายออกมา วาล์วนี้ก็จะเปิดนะครับ ป้องกันไม่ให้ปั๊มน้ำมันเครื่องนั้นแตกหรือระเบิดนะครับ อันนี้ก็จะช่วย save ปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับ วาล์วนี้ก็จะยกขึ้นนะครับ อันนี้นะครับก็ทำหน้าที่แบบเดียวกันนะครับ แต่ว่า รูปร่างคนละอย่างแล้วแต่รุ่น แล้วแต่รถรุ่นนั้นที่เขาผลิตออกมานะครับ ซึ่งในส่วนวาล์วแรงดันเนี่ยค่าปอนด์ที่เขากำหนดไว้ก็จะเป็นค่ามาตรฐานตามสเปคของรถรุ่นนั้นๆนะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องของ THAIYAMATO
ก็จะมีขายตามร้านอะไหล่ทั่วประเทศเลยนะครับ
ซึ่งปั๊มน้ำมันเครื่องของ THAIYAMATO นี่ครับ งานทุกชิ้นที่เขาผลิตออกมาเนี่ยครับ เขาก็จะผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ตรวจวัดอย่างละเอียดนะครับ ซึ่งงานของเขาครับทุกชิ้นทุกชิ้นส่วนนะครับ เขาจะวัดค่าความเพี้ยนต่างๆเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ย ก็จะไม่ต่างกันเกินหนึ่งไมครอนนะครับ ซึ่งหนึ่งไมครอนเนี่ยเป็นสัดส่วนที่ละเอียดยิบย่อยมากนะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะวัดได้ด้วยเครื่องมือทั่วไปนะครับ ครับสำหรับการรีวิวปั๊มน้ำมันเครื่องของยี่ห้อ THAIYAMATO โดยผม Pituk Wisetrueangrong ก็มีเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ